โอ้โห คราวนี้แหละตาเหลือกของจริง ตั้งสามสิบวัน โหวันที่สิบกว่าจะได้ตัวนี้ วันที่ยี่สิบ Stopwatch วันที่สามสิบ Star for โห อันนี้เดือนหนึ่งเลยอะกว่าจะได้สามตัวเนี่ย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Toilet Tower Defense นะฮะ เป็นอัปเดตล่าสุดนะฮะ เดี๋ยวดูอัปเดต log แป๊บ นี่นะฮะ ก็ของวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าก็คือเมื่อคืนเนี่ยแหละ แต่วันนี้อาจจะไปลงวันพรุ่งนี้นะฮะ อ่ะ มาดูกันเลย อันนี้ก็จะมี Playtime Reward ก็คือในส่วนของตรงนี้ นี่จะอยู่ด้านบนนี้เลย ก็คือในส่วนด้านหน้าเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นการ random ของทั้งหมด แต่แต่แต่ตั้งแต่ rare มาเนี่ยจนถึง Sigma Gift เนี่ย มันจะมีโอกาสได้ในส่วนของกล่อง Activity Case นะฮะ ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะ ตัวอะไร นี่เลยตัวนี้ตัวนี้ นี่นะฮะ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ แต่แขนเยอะจริงอ่ะ เออ เหมือนใน <laughs> สไปเดอร์แมนแหละ อือหือ มันใช่เลย แล้วตอนนี้เนี่ย ดูอันล่างสุดดิครับ หกชั่วโมง จะบ้าตาย ต้องรออีกนานเลย แล้วก็จะรีเซ็ตในหนึ่งชั่วโมงซะด้วย ถ้างั้นผมรับ อุ้ยเกลือ ได้ห้าสิบ coin ได้ห้า gem อ๋อ คือถ้าเกิดด้านบนเนี่ยอาจจะเกลือมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดแบบอันล่างสุดเนี่ยผมว่าน่าจะ rare มาก อาจจะมีโอกาสได้กล่องดีๆอะไรเงี้ย ไม่ก็ตัว ซึ่งก็ตรงเนี้ยตรง shop นะฮะ ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่ง นี่ตัวใหม่ Toilet Man ตัวเนี้ย cooldown มันหนึ่งวิใช่ปะ แต่ถ้าดูดีๆอ่ะมันเป็นวงกว้างเว้ย แล้วมันโกงจัดเลย ตรงที่ว่า damage สูงสุดมันเนี่ยแสนสอง ใช่ แล้วระยะเนี่ยมันกว้างมาก เพราะงั้นมันโกงมากด้วย เพราะลองคิดดูนะ อ่ะสมมุติวงเนี้ยมันคือวงกว้าง อ่ะตัวที่เข้ามาปุ๊บมันโดนหมดเลย ในระยะเนี้ยสิบตัวแสนสองก็ล้านสองละ ถือว่าเยอะมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดใส่ cooldown เอ่อลดลงไปอีกอย่างเช่นตัว ดี เจ ไม่ก็ไอตัวคอกคูแมนอย่างเงี้ย มันจะลดลงไปได้เยอะเลยอ่ะ ก็คือแบบโกงมากนะฮะ สำหรับตัวนี้เนี่ยให้หาซื้อไว้เป็นรองจากตัวนี้เลย เพราะตัวนี้มันก็ดี ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน อ่ะสำหรับตัวสองตัวนี้เนี่ย คงจะเอามารีวิวไม่ได้ในคลิปเนี้ย เนื่องจากว่าผมอาจจะต้องไปเล่น Oil Mode ซึ่งมันจะมีโอกาสออกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะออกยากอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเลยแล้วกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ไหนไหนไหน อ่า นี่ Hourglass นี่ ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ดูจะไม่เยอะเท่าไหร่ แถมมีจุดแปดด้วย มาทำไมจุดแปดวะเนี่ย เอ่อ แต่ cooldown หนึ่งวินี่ถือว่านานเลย สำหรับตัวนี้เนี่ย ดูยังไงเนี่ยมันก็เป็นตัวที่แบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวไอ้ที่ว่าอะไรนะ นี่ เทียบกับเซกูอะไรเงี้ย ไม่ก็ดีเจ toilet เนี้ย เออ มันต่างกันมากเลย แต่ก็เดาได้อยู่แหละ มันเป็นกล่องฟรีอะนะ เนี่ย ส่วนโอกาสเมื่อกี้ที่จะได้ตัวดีๆเนี่ย ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าออกยากใช้ได้ มา แล้วต่อมาเนี่ย มาดูในอัปเดตล็อกต่อเลยนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือตัวเมื่อกี้แหละ Eternal Clock Titan อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหน Eternal Clock Titan เนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ นี่ ตัวที่มันแบบว่าสามารถยืดได้สี่แขนเนี่ย เป็นสไปเดอร์แมนอะ แล้วก็ต่อมานะฮะ ก็จะเป็น Daily Reward ก็คือในส่วนของอันนี้แหละ ไม่ สามสิบ วัน ใครจะไปรอเก็บ ผมละหนึ่ง ใช่นะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราไปดูที่ Trading Plaza ก่อนดีกว่า ค้นหาร้าน bloxth ดอท คอม เข้ามาที่หน้าเว็บ และมาร่วมตะลุยอีเวนต์ การกลับมาของนักรบผู้แข็งแกร่ง และเทศกาลดอกไม้ไฟสุดร้อนแรง พร้อมกับสินค้าอื่นอีกเพียบที่ BLOXTH ผมเชื่อนะว่าใน Trading Plaza มันจะต้องมีตัวใหม่มาให้เห็นชัดๆว่าตัวอะไร นี่ไง เขาเปลี่ยนหน้าปกใหม่แล้ว ไปดูตัวกันดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรที่มาอยู่ในช็อปบ้าง นี่ไงกล่องนี้อยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบ gem หรอ ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย อุ๊ย ร้อยหกสิบห้า แต่ก็ยังแพงอยู่ดีนะสำหรับผมเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น Toilet Man นี่ไง ราคาอยู่ที่ สี่พัน หรอ เฮ้ย ถือว่าราคาแพงใช้ได้อยู่นะ แต่ก็ถือว่าโอเคอะ เทียบกับมูลค่าแล้วก็ความคุ้มค่าผมรู้สึกว่ามันโอเคสุดละ อ่า ไหนดูดิ ตัวอะไรต่อ นี่ไงนี่ โอ้ย Godly นี่ว่ะ อ๋อ นี่ไง Eternal Clock เนี่ย อ๋อ แสนสอง เอาจริงดิ คูลดาวน์หนึ่งวิ ฮะ เดี๋ยวนะ มันผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทุกคนดูไว้ดีๆนะ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน งั้นเราไปตัวนี้ดูแล้วกัน หนึ่งวิใช่ไหม อ่า ถ้างั้นก็เทียบกับ ไม่ได้ดิ นี่เทียบกับตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นถ้วน อันเนี้ย หนึ่งแสนสองหมื่น เออ อันนี้ แปลกนิดนึง ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ตัวไม่ใช่ ตัวไหนไปเทียบได้แบบอีกบ้างเนี่ย โห ตัวอื่นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะโหดพอๆกันเลยอะ เนี่ยแต่ละตัวเนี่ย โหดพอๆกันเลย เขาทำมาทำไมวะเนี่ย Godly ที่แบบดูไก่มากเลยอะตัวเนี้ย ถึงจะมีสองร้อยกว่าตัวก็เหอะ อ่ะ แล้วตัวอะไรต่ออีก อ่า นี่ไง โอ้ อันเนี้ยไม่มีใครมีแน่นอนอ่ะ ตอนเนี้ย ถ้าเกิดใครมีนี่คือ รับรองเลยฮะ อันนั้นโปร ใช่ อุ้ย อะไรอ่ะ พันห้า เออ น่าจะราคาแพงอยู่ดี ผมไม่ค่อยรู้ราคาตัวเนี้ย อืม ดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวอื่นแล้ว นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นระดับ Legend แล้วมีอีกไหม อ๋อ อันนี้ตัวระดับแค่ Epic โอเค อันนี้คือเรียงเลย อ่ะ ส่วนอันนี้เนี่ย ผมไม่น่าจะรอถึง Sigma Gift ได้ ตั้งห้าชั่วโมง หกชั่วโมง แถมจะ reset ในอีกหนึ่งชั่วโมง ก็น่าจะรับได้แค่กล่องสองกล่องเท่านั้น อ๋อ ใช่ แล้วสำหรับเมื่อคืนเนี่ย รู้สึกเหมือนจะมีอะไรแปลกๆนะ เนื่องจากว่าใน Trading Plaza เนี่ย เมื่อคืนมันมี bug หนึ่งที่ทำให้ตัวละครทุกตัวละครเนี่ย ใน Trading Plaza เนี่ย ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม gem แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นลายเซ็น I am Eva นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็น bug ซึ่งไม่น่าจะสามารถซื้อได้ทุกตัว เพราะว่าน่าจะเป็น bug ที่แบบ เอ่อ เขาแก้ไขไปแล้วมั้งสำหรับตอนเช้าเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ไปก็ไม่เห็นมี ก็ดีแล้วล่ะที่เขาแก้ไข ไม่งั้นก็ไม่น่าจะวางตัวได้ โอเค สำหรับตัวใหม่ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วก็มีพวกนี้ ผมว่าคุ้มสุดน่าจะเป็นไอ้ Sigma Gift เนี่ย แต่ต้องใช้เวลาเยอะ ส่วนไอ้พวกนี้อย่าไปหวังเลยฮะ เข้ามาแล้วก็ออกไปเลย สำหรับตอนเนี้ยก็คือแบบเข้ามา login กดรับปุ๊บออกเกม นี่แหละวิธีง่ายสุดละ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเอาไว้ต่อคลิปหน้านะฮะ